การเลือกตั้งเกี่ยวข้องกับชีวิตประจำวันของเรามากน้อยแค่ไหน
การเลือกตั้งเป็นกระบวนการที่ทำให้เรามีสิทธิ์กำหนดอนาคตของบ้านเมือง ผ่านการเลือกผู้นำที่จะมาบริหารประเทศ และออกนโยบายที่กระทบต่อคุณภาพชีวิตของทุกคน
และพุทธธรรมมีความเกี่ยวข้องอย่างไรกับการตัดสินใจเลือกตั้ง
พุทธธรรมช่วยให้เรามีสติ รอบคอบ ไม่หลงเชื่อข่าวสารโดยไม่ตรวจสอบ และรู้จักใช้เหตุผลในการพิจารณาผู้สมัคร
หลักกาลามสูตรสามารถช่วยเราได้อย่างไร
หลักกาลามสูตรสอนให้เราไม่เชื่อตามข่าวลือ คำบอกเล่า หรือความนิยม แต่ให้ตรวจสอบด้วยปัญญาและประสบการณ์จริงก่อนตัดสินใจ
ตัวอย่างการใช้หลักกาลามสูตรกับการเลือกตั้งมีอะไรบ้าง
เช่น การไม่เชื่อข่าวปลอมเกี่ยวกับผู้สมัครโดยทันที แต่หาหลักฐาน ตรวจสอบแหล่งที่มา และเปรียบเทียบนโยบายกับความเป็นจริง
แล้วหลักทศพิธรธรรมเกี่ยวข้องกับการมองหาผู้นำอย่างไร
ทศพิธรธรรม คือคุณธรรมสิบประการของผู้นำ เช่น ทาน ศีล ความซื่อสัตย์ ความเพียร และความเมตตา ซึ่งบ่งบอกถึงความเหมาะสมในการเป็นผู้นำบ้านเมือง
ถ้าเราใช้หลักทศพิธรธรรมในการเลือกตั้ง เราจะได้ประโยชน์อย่างไร
เราจะสามารถคัดกรองผู้สมัครที่เห็นแก่ส่วนรวม ไม่เอื้อประโยชน์แก่ตนเอง และมีคุณธรรมในการบริหารประเทศ
การใช้หลักพุทธธรรมทำให้เรามีความแตกต่างจากการเลือกตั้งทั่วไปอย่างไร
ทำให้การเลือกตั้งไม่ใช่แค่การใช้สิทธิตามกฎหมาย แต่เป็นการใช้ปัญญาเพื่อหาผู้นำที่แท้จริงในการพัฒนาชาติ
แล้วในฐานะประชาชนทั่วไป เราควรปฏิบัติอย่างไรในช่วงหาเสียงเลือกตั้ง
ควรรับฟังนโยบายจากหลายฝ่าย เปิดใจ ไม่อคติ และตรวจสอบข้อมูลก่อนตัดสินใจ
สิ่งสำคัญที่สุดที่ควรตระหนักในการเลือกตั้งคืออะไร
สิ่งสำคัญที่สุดคือ การใช้สิทธิ์อย่างมีสติ รอบคอบ และไม่ตามกระแส เพราะทุกคะแนนเสียงมีคุณค่าในการกำหนดอนาคตของชาติ โดยสรุปแล้ว การเลือกตั้งที่มีคุณภาพ ต้องอาศัยทั้งการพิจารณาตามหลักกาลามสูตร เพื่อตรวจสอบข้อมูล และการใช้หลักทศพิธรธรรม เพื่อคัดกรองผู้นำที่มีคุณธรรม หากประชาชนทุกคนตระหนักเช่นนี้ บ้านเมืองก็จะเจริญไปอย่างมั่นคงและยั่งยืน